จากกรณีดราม่าสนั่นโลกออนไลน์ในขณะนี้ หลังจากนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และแฟนหนุ่มคนใหม่ยิวฉัตรมงคลสมแก้ว ดีกรีนายตำรวจยศ10 ตรีที่ทำให้ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าไม่ไปทำงานบ้างหรอ เพราะระยะหลังตัวติดกับสาวเจนนี่ตลอดทำเอาเกิดเป็นดราม่าขึ้น ซึ่งต่อมาทางด้านหนุ่มยิวก็ได้ออกมาไลฟ์สดกับสาวเจนนี่ชี้แจงประเด็นดังกล่าวว่าตอนนี้เจ้าตัวกำลัง work from home อยู่ ซึ่งยิ่งทำให้ชาวเน็ตดราม่าหนักกว่าเก่า เนื่องจากเป็นตำรวจจะมาทำงานที่บ้านได้อย่างไร ล่าสุดดูเหมือนว่าเรื่องราวจะบานปลาย เมื่อกองบรรณาธิการแทมโบได้รายงานว่าวันที่ 27 พฤษภาคม พลตำรวจโทรณสิน ภูสาระ ผู้บังคับบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 เปิดเผยว่าตนได้สั่งการไปยังผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีโลกออนไลน์แชร์ภาพเนื้อหาของ10ตำรวจตรีฉัตรมงคลสมแก้วหรือยิว ซึ่งเป็นตำรวจไม่ได้เข้าเวรแล้วไลฟ์สดกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โดยอ้างว่าตอนนี้เขาให้ตำรวจทำงานที่บ้านหรือ work from home ทำให้เกิดการตั้งข้อสงสัยมากมายที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วให้พิจารณาตามอำนาจหน้าที่แล้วรายงานผลให้ทราบโดยเร็วที่สุด ด้านพลตำรวจตรีพิชวุฒิสงวนสมบัติสิริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีเปิดเผยว่าปัจจุบัน10ตำรวจตรีฉัตรมงคลช่วยงานราชการฝ่ายอำนวยการซึ่งกำลังพิจารณาออกคำสั่งให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ในสังกัดคือตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสถานีตำรวจภูธรมายอเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ซึ่งข้าราชการตำรวจทุกคนต้องรู้เพราะผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเคยสั่งการไว้แล้วนอกจากนี้กำลังพิจารณาว่า10ตำรวจตรีฉัตรมงคลทำผิดระเบียบเรื่องใดอีกบ้างซึ่งมีขั้นตอนในการตรวจสอบโดยเจ้าตัวต้องชี้แจงตามลำดับนอกจากนี้จะตรวจสอบว่าการที่10ตำรวจตรีฉัตรมงคลอ้างว่าไลฟ์สดขณะทำงานแบบ work from home นั้นมีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ทำจริงหรือไม่เพราะเป็นการทำงานไม่ใช่การลาพักร้อนต้องมีการควบคุมและปฏิบัติราชการจากผู้บังคับบัญชาที่รับผิดชอบหากพบว่ามีข้อบกพร่องผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดจะต้องพิจารณาโทษตามฐานความผิดต่อไปซึ่งกรณีนี้อยู่ในอำนาจของสถานีตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีและผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรภาค 9 จะให้ตำรวจติดตามผลต่อไปซึ่งล่าสุดหนุ่มยิวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังมีข่าวโดนสั่งเด้งโดยการโพสต์รูปภาพของตนเองพร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าทุกๆวันคือประสบการณ์ที่หล่อหลอมให้เราเติบโตขึ้น